ค่ะ ต่อไปน่าจะหาตำแหน่งของรากของสมการต่อไปนี้โดยใช้ทฤษทฤษฎีบทของสเติม โดยสมการจะเป็น x กำลังสามลบหก x กำลังสองบวกแปด x ลบสี่สิบเท่ากับศูนย์นะคะ โดยที่เห็นลักษณะอย่างนี้แล้ว จะต้องแน่นอนเลยว่าเราจะต้องใช้ยูคลิดเนาะ พอเราใช้ยูคลิดเนี่ย พอเราใช้ทฤษฎีบทของยูคลิดเราใช้ยูคลิดเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องทำ f diff x ก่อน diff fx ของเราก็จะเป็น สามเอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ สิบสองเอ็กซ์ บวก แปด ถูกไหมคะ คราวนี้เราก็จะไปใช้ทฤษเอ่อทฤษฎีของยูคลิดเนี่ย เพื่อจะหาว่าฟังก์ชันของสเติมเนี่ยเปลี่ยนตรงช่วงไหน อย่างแรกเลยเราก็ให้ f ศูนย์ x เนี่ยเท่ากับ f x ก่อน โดยเราก็ใส่สัมประสิทธิ์มีหนึ่งลบหกแปดลบสี่สิบครบไหมเสียงสองหนึ่งศูนย์โอเค ครบแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่สัมประสิทธิ์ของ f diff x เป็นสามอ๋อศูนย์สามลบสิบสองแปดเป็น f diff x หรือ f หนึ่ง x ของเรา หลังจากนั้นเราก็แก้ทำทฤษของยูคลิดเหมือนเดิมเลย เราจะทำให้สัมประสิทธิ์ข้างหน้าหายไป เราก็นำสามไปคูณ f ศูนย์ x สามคูณกับ f ศูนย์ x ก็จะเป็นสามหกคูณสามได้สิบแปดเป็นลบสิบแปดยี่สิบสี่ลบหนึ่งร้อยยี่สิบคราวนี้เราก็จะนำสมการ เราก็จะนำ f หนึ่ง x มาลบนะคะ โดยเราจะลบได้ก็ต้องทำสัมประสิทธิ์ให้เท่ากัน ก็เป็นสามอ๋อต้องคูณ x ไปด้วยอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็น f diff x เนาะก็คือ f หนึ่ง x นั่นเอง เป็นสามเป็นลบสิบสองเป็นแปดทีนี้เอาทั้งสองมาลบกันก็จะได้ลบหกสิบหกลบหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนเดิม คราวนี้เราจะกำจัดอีก เราก็นำลบสองไปคูณกับ f หนึ่ง x ลบสองคูณ f หนึ่ง x ก็คือตรงนี้ก็คือตรงนี้ อ่ะ ลบสองคูณ f หนึ่ง x ก็จะได้เท่ากับลบหกยี่สิบสี่ลบสิบหกก็จะเหลือเศษเท่ากับลบแปดแล้วก็ลบหนึ่งร้อยสี่โดยใช้ลบแปดหารทั้งหมด ลบแปดหารทั้งหมดก็จะเหลือ f สอง x เนี่ยเท่ากับหนึ่งและก็สิบสามนั่นเอง คราวนี้ไปคิดทางขวาต่อ ทางขวาเราให้ สามเอ็กซ์ f สอง x เพื่อจะกำจัดข้างหน้าก็จะเป็นสาม คูณสิบสามคูณสามได้สามสิบเก้าคราวนี้ลบกันก็จะเป็นลบห้าสิบเอ็ด แปดเหมือนเดิม คราวนี้ก็เอานำลบห้าสิบเอ็ดคูณ f สอง x ก็จะได้ลบห้าสิบเอ็ด ลบหกร้อยหกสิบห้า ลบกันได้ลบหกร้อยเจ็ดสิบสาม บวกลบกันได้หกร้อยเจ็ดสิบสามก็ได้ลบหกร้อยเจ็ดสิบสามเป็นฟังก์ชัน f สาม x คราวนี้ คราวนี้เราก็จะไปที่ คราวนี้เราก็จะไปว่าแทนค่ามัน โดยที่ครูเนี่ยไปแทนในโปรแกรม โดยที่อย่างแรกสิ่งที่เราทำคือเราต้องหาก่อนว่าเราจะเอาค่าไหนของทฤษฎีบทสเติมเนี่ยมาคิด โดยดูจาก f สอง x f สอง x เราก็คือ x ลบ x ลบกับสิบสามถูกไหมอ๋อไม่ใช่ x บวกกับสิบสามค่า x ของเราก็จะเท่ากับลบสิบสามครูก็จะใช้ลบสิบสามเนี่ยเป็นตัวตั้ง แล้วก็ไล่หาไปว่ามันจะได้เครื่องหมายอะไรบ้าง โดยสิ่งแรกเราจะแทน f ศูนย์ x f หนึ่ง x f สอง x และก็ f สาม x แล้วก็ดูว่าเครื่องหมายเวลาคิดออกมามันจะออกมาเป็นเครื่องหมายอะไร เหมือน f ศูนย์ x เนี่ยออกมาเป็นลบ เห็นไหมมาเปลี่ยนตรงนี้หนึ่งครั้ง f หนึ่ง x เป็นบวกหมดเลย f สอง x เนี่ยนี่มันคั่นกันอยู่ตรงลบสิบสามคราวนี้เราก็จะได้ f สาม x เนี่ยเป็นลบหมดเลย คราวนี้เราก็มาดูว่าแต่ในช่วงเนี่ยมีการเปลี่ยนเครื่องหมายกี่ครั้ง อันนี้มีการเปลี่ยนเครื่องหมายสองครั้ง อันนี้มีการเปลี่ยนเครื่องหมายสองครั้ง ลบสิบเจ็ดมีเครื่องหมายเปลี่ยนเครื่องหมายสองครั้ง ลบสิบหกก็สองครั้ง ลบสิบห้าก็สองครั้ง ลบสิบสี่ก็สองครั้ง ลบสิบสามก็สองครั้ง ลบสิบสองก็สองครั้ง ลบสิบเอ็ดก็สองครั้ง infinity มีแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นมีแค่ครั้งเดียวที่เปลี่ยนเครื่องหมาย ก็คือจากช่วงลบสิบเอ็ดไปจนถึง infinity แปลว่าช่วงนี้จะมีอยู่หนึ่งราก และรากอีกสองรากที่เหลือเนื่องจากมันเป็นสมการกำลังสาม สองรากที่เหลือก็จะเป็นรากเชิงซ้อนแท้ เราก็เลยสรุปได้ว่า ลบสิบเอ็ด infinity ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีรากที่มีเป็นช่วงที่มีราก อยู่ช่วงละ อยู่หนึ่งราก ดังนั้นมีรากจริงสองราก นอกนั้นเป็นรากเชิงซ้อนแท้หมดเลย อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วกับทฤษฎีบทของสเติมมันจะเหนื่อยตรงขั้นที่เราไปแทนนี่แหละ ว่าจะได้เครื่องหมายเป็นบวกหรือลบแต่ว่าพยายามที่จะดูว่ามันจะเปลี่ยนเครื่องหมายไหนคล้ายๆกับของเดการ์ตเลยว่าจะดูช่วงไหนที่มันเปลี่ยนเครื่องหมายสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ